ฮัลโหลแม่ ฮัลโหลเฟิร์นสบายดีไหมลูก โอ้สบายดีแม่สบายดีไหม สบายดีอยู่ลูก แต่ลำบากช่วงนี้แย่เลยเนาะ
หน่อยเพราะ
แล้วนี่แม่กินข้าวยัง เนี่ยเพิ่งกินเสร็จพอดีเลย วันนี้แม่ทำข้าวเปิ๊บกินกับพ่อเขาเฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
หนูอยากกินมั่งจัง อืม คิดถึงสมัยเด็กเลยอยากกินเลยเนี่ยแม่ มันทำยากมากไหมอะโอ้ยมันไม่ยากลูกก็ทำได้ ไม่ยากเลยหรอ
ไม่
งั้นแม่สอนหนูหน่อยเนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงมั่งอะ เนี่ยหนูเดินเข้าครัวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินไปละกำลังเดินไปเลย อ่ะ ลูกก็ต้องมีแป้งหมักขนมจีน เอาไว้ทำแป้งข้าวเปิ๊บเนาะ แล้วก็ต้องมีวุ้นเส้นไข่ไก่ หมูสับกระเทียมเจียวแล้วก็ผักต่างๆเนี่ย อ่ะเราก็หั่นผักไป พอถึงตอนทำเนี่ย ลูกก็วาดแป้งลงหม้อนึ่ง พอวาดเสร็จก็ปิดฝาไว้รอแป้งสุกกะเวลาเอา ประมาณ สองสาม นาทีนี่แหละ พอแป้งใกล้สุกเนี่ยเราก็เอาพวกผักต่างๆที่เราหั่นไว้ผักบุ้งผักกะหล่ำอะไรเนี่ยใส่ลงไปเลยลูก แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยนะ เสร็จปุ๊บก็ปิดนึ่งผักไว้ให้มันกำลังพอดีกำลังกินอร่อย เสร็จเราก็เปิดฝามาเอาแป้งห่อผัก เสร็จปุ๊บเราก็แยกใส่จานไว้ แล้วเราก็มาทอดไข่บนหม้อนึ่งเอาไปโปะข้าวเปิ๊บ อันนี้มันจะออกแนวไข่ดาวน้ำเนาะ มันเป็นหม้อนึ่ง พอไข่มันสุกก็เอามาโปะข้าวเปิ๊บไว้แล้วก็เอาไปพัก แล้วเราก็ไปต้มน้ำซุปได้เลยลูก เอาไว้ราดข้าวเปิ๊บ ระหว่างรอซุปเนี่ย เราก็เอาหมูสับกระเทียมเจียว ใส่ลงจานข้าวเปิ๊บไว้ พอซุปเดือดเราก็ตักซุปมาราดให้มันดูเป็นก๋วยเตี๋ยวหน่อย เนี่ยแค่นี้แหละลูก ก็ได้และข้าวเปิ๊บบ้านเรา เป็นยังไงเสร็จหรือยังนะเรา โอ้ยแม่หนูทำเสร็จแล้ว เนี่ยได้ยินเสียงช้อนไหม โอ้ยงั้นก็ดีแล้วลูก แม่มันทำไม่ยากเลย แบบหนูก็เลยทำได้ เดี๋ยวขอชิมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งให้แม่ดูด้วย เดี๋ยวขอชิมก่อนแป๊บหนึ่งก็ดีแล้วลูก
โอ้ยงั้น
อ่ะชิมชิม อ่ะอ่ะไหนไหนเป็นไง อืม อืม แม่มันอร่อยมากเลย เหมือนหนูกินตอนเด็กเลยอ่ะโอ้ยคิดถึงฝีมือแม่จัง ถ้าแม่ทำได้เพราะแม่บอกสูตรก็เลยอร่อย เดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งให้แม่ แม่ครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวหนูมีคุยงานกับเพื่อนต่อ เพื่อนน่าจะมาแล้วไว้คุยกันใหม่นะ เดี๋ยวหนูส่งรูปไปให้เนาะ ฮัลโหล ถึงแล้วเหรอ ได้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  เดี๋ยวออกไป แป๊บหนึ่งนะ
แกนั่งไหนแกนั่งนี่หรอ
เอ้ยเดี๋ยวนั่งตรงนี้เองเออแกไปนั่งนู่นเลยปะ
เดี๋ยวฉันนั่งนี่ก็ได้
เอ้ยหยิบมาให้หน่อยข้าวฉัน
เฮ้ยอะไรวะแก
เออใช่มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ฉัน present มาก ฉันทำเองเมื่อกี้เลยก่อนพวกแกมา อันเนี้ยคือข้าวเปิ๊บเป็นอาหารพื้นบ้านจากจังหวัดฉัน แบบบ้านเกิดอะไรเงี้ย อุ้ยโทรศัพท์ดังแป๊บหนึ่ง
เอ้ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอะว่าข้าวเปิ๊บมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อได้ได้คือแม่แม่บอกมาอีกทีนะ เออไอข้าวเปิ๊บเนี่ย เออไอเปิ๊บอะมันแปลว่าพับ คือเส้นก๋วยเตี๋ยวมันโดนพับไง พับพับพับแล้วก็กลายเป็นแบบเนี้ย คือเมื่อก่อนน่ะสมัยก่อนแม่บอกว่าเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวกัน เขาก็เลยเอาแป้งหมักแบบพวกขนมจีนข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามาหมัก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  หมักหลายๆวันเสร็จปุ๊บเขาก็เอามาทำเป็นแบบเส้นทำบนกระทะกระทะหม้อ หม้อที่ใช้ไอน้ำ
อ๋อไอ้หม้อนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ปะอ๋อเออเออเออนึกออกนึกออกไอ้ไอ้ที่เราเคยกินไงข้าวเกรียบปากหม้ออ่ะคล้ายๆกันปะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
น่าสนว่างั้นขอกินเลยนะ
ชิมได้ป่ะชิมนะ
ได้ได้ชิมเลยชิมเลย
แย่งเลยนะแย่งเลยนะเอาเลยนะเอาเลยไข่ดาว เอาไข่ดาวเลยนะ โหโคตรเอาเรื่อง เอาละ
หืมอร่อยอยู่นะ
ใช่ไหมทำเองก็อร่อยอยู่แล้วแหละ
อืมมันหอมมากเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอน้ำซุปเลยนะ ขออนุญาตนะคะ เฮ้ยข้างในมีผักมีวุ้นเส้นเอ้ยดีว่ะอร่อยอร่อย
ใช่ใช่ข้างในเขาก็แบบใส่ผักใส่วุ้นเส้นอะไรเงี้ยเหมือนก๋วยเตี๋ยว